สวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับชบานะฮะชบาฟิชชิ่ง วันนี้เรามาอยู่ที่ จะบอกว่ายังไงดี จะบอกว่าหลุมลึก หลุมลึก หลุมลึก ใต้บ้านฝรั่ง ใต้บ้านฝรั่งนะครับบ้านร้าง วันนี้เรามาตกหมึกครับผม วันนี้เรามากับพี่แจ็คจอมมึน แล้วก็น้องพี่แจ็คนะครับ ชื่อน้องเล็ก โอเค เรามาเดินทางลงไปกัน โอเคครับเรามาพบนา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 สายไหนนะครับ ชื่อทีมอะไรครับ
หน้าดินครับ
ฮะ
หน้าดินครับ
สายหน้าดินครับผม ในชื่อน้าอะไรครับ
อะไรครับ
ชื่อน้าอะไรครับ
นุกครับ
ครับผมนุก ได้ไหมครับเมื่อคืน
ไม่ได้มาเมื่อคืนครับ มาเมื่อเช้า
อ๋อมาตกเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เราก็จะเป็นจ๊อกจอมมึนพี่แจ็คจอมมึน นี่ก็จะเป็นน้องเล็กนะครับ น้องพี่แจ็ค ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ตกหมึกแล้วครับ แจ็คจอมมึนไม่เซฮาโรเลย
ครับ
สวัสดีครับ พาน้องพี่แจ็คมาชมวิวนะครับ ได้ข่าวว่าพี่เองพระนครสายใต้ มาเอาไปแล้ว เราต้องมาทำอะไรพี่แจ็ค
ซ้
มาซ้ำ ซ้ำเป็นตัวยังไง เมื่อคืนนี้เรา มาก่อน แล้วคราวนี้ พี่เองมาซ้ำเรา
ำใช่
แล้วเรามาซ้ำแก
ใช่
โอ้สลับกันไป
ผัดกันซ้ำครับผัดกันซ้ำ
ซ้ำกันไปซ้ำกันมา ซ้ำนะครับ ไม่ใช่ซ้ำนะฮะถ้าซ้ำในท้องครับผม
แสบตูด
ครับเมื่อคืนเราก็เดินมาถึงอ่าวนี้นะพี่แจ็คนะ เมื่อคืนเราเดินมาถึงอ่าวนี้ครับ
ไม่ได้ตัวอ่ำ
เดี๋ยวผมจะ ใส่ภาพไว้ให้ดูนะครับ ว่าผลงานเมื่อคืนเป็นยังไง แล้วคราวนี้เรามาเล่นกลางวัน โอเคครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ นี่เดินมาหาตาแจ็คนะครับตาแจ็คบอกว่า ได้แล้วตัวหนึ่ง นี่ครับดำๆดำๆน้ำดำๆข้างล่างเลี้ยงไว้อยู่
อยู่ในวังน้ำดำอ่ะ
<laughs> นี่ไม่เลี้ยงวังเนี่ย
พันงม
<laughs> คนที่งมหากันบ้างแหละ โดน ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ไซส์กำลังก็โอเคนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ คือผมจะตีดักเอาคู่ไว้ก่อนนะฮะฮะ ใหญ่ป่ะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลากขึ้นฝั่งนี้ไหม เดี๋ยว เต็มชบาอยู่ยกเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับได้ไหม เร็ว โอ้โหตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้
ลึกนะแต่ว่า
จริงเหรอ
เออลึกกดจะบาเทีย หยา
ตัวใหญ่ๆเลยแป๊บนึง ไว้ให้มันนอนก่อนฮะเอา ตัวใหญ่เลยครับ ดูครับ พ่นน้ำปุ้ยปุ๋ยปุ้ยปุ๋ยปุ้ยปุ๋ยเลย
ปล่อยนิ่งๆเลยต้นนู้น
จริงเหรอ แจ็คนี่จอมของใหญ่ตลอดเลย
ครับจ้า
นั่นแล้วเหรอ ต้นไม่ลั่นสักที วิ่งมาเกือบหัวจะทิ่มอยู่แล้วอะ
กดจับปุ๊บกดจับมือลุกลุกลุก พอดีๆนะต้น
ฮะ
ตัวนี้ขายเนี่ย
อืม
ขายหลายตังค์ซื้อตุ้มแล้ว
หล่อเลยครับหล่อเลยครับ แหมหล่อเลยได้ตัวใหญ่เมื่อคืนเขาก็ได้ตัวใหญ่คนเดียว เป็นไรนักหนาพอต้นจะย้ายหมายไปที่อื่นนี่
มันต้องปล่อยครับ มันต้องปล่อยจน
เอาให้มัน
แข็งเมื่อไหร่ค่อยสับ
<laughs> แข็งนี่หินใช่ไหม
ใช่ไม่แข็งก็หิน
เฮ้ย เฮ้ย
อย่า ไปไหนวะอยู่ไหม
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
เฮ้ย
ไม่อยู่
จริงเหรอ
เออ
ไปเลยจังวะ
อย่า ไม่อยู่
ไปเร็วชิบหายเลยอะ
ตายแล้วเหรอ
น่าจะตายแล้วแหละ
ไม่อยู่
ไปเร็วจังวะ ไปเร็วชิบหายเลยอะ
ไม่อยู่
อุตส่าห์หงายท้องแล้วนะ
ตายแล้วนี่
ปล่อยหมึกใหญ่
ปล่อยใหญ่ครับเจอของใหญ่ปล่อยใหญ่
เอ้ยจะบ้าแล้ว
อย่าเอาน้ำ
ไวเนาะ
ไม่ติดขาต้นเดียว
ไม่เลย